เอาสบายดีพี่น้อง พบพ้อคือเก่าเด้อกับ Baonoy นี่พาพี่พาน้องมากินซอยจุพี่น้องเอ้ย มีซี้นมีตับแล้วก็มะไข่หลังเด้อ พวกผักก็จะมีผักสลัดผักกาดขิวแล้วก็มะถั่ว มะแตง มะระขี้นกเด้อพี่น้องเอ้ย เอาพร้อมแล้วก็แกะคาวมันก่อนนะพี่น้องเอ้ย แนวคาวมันจะมีอันแกะ เอามาเพื่อพี่เพื่อน้องเด้อ เอามาเริ่มกันเลยพี่น้อง ซอยก่อนนะ ตับเด้อบนปลายตับมันเลย สดๆพี่น้องเอ้ย เอา ขออนุญาตซดเด้อพี่น้องเอ้ย อืม ไปสองอันโลด คำใหญ่ๆจวดๆ เอามาพี่น้อง อืม หวานจ๊วยๆ อืม อืม ขอใส่ข้าวจะคำก่อน อืม เบิดแสนห้าพี่น้องในสุดนี่ <coughs> อืม ชิ้นสดๆ อืม สดกับเจ้า อืม มะระขี้นก แขกบ่ได้รับเชิญหลายๆพี่น้องเอ้ย อืม ไข่หลัง อืม อืม ชาเขียว อันนี้ปลูกเองอยู่สวน อืม ซี้น ตับ อืม ไข่หลัง สามชั้นเลย โคตรคักพี่น้อง <coughs> อยากหยังก็ซื้อกินพี่น้องเอ้ย ตอนยังมีเหื่อมีแฮง ตอนยังมีเงิน โอ้ แมงวันโคตรหลายพี่น้อง <coughs> ขอซอยก่อนแป๊บหนึ่งพี่น้องเอ้ย สะดวกในการกิน มีดก็เข้าเข้า เอามาพี่น้องมาดิ อืมตอนไข่หลัง อืมมาละ อืม ตับหวาน เอาสดพี่น้อง อืม อยากหยังก็ซื้อกินพี่น้องเอ้ย ตอนยังหาเงินได้ จะกี่ที่เจ้าของ อืม อืมแมงวันโคตรหลาย สลัดกรอบๆ อืม ไข่หลัง อืม ตับสดๆ ข้าวเจ้าสดกว่านี้กะ มีแต่ปาดกินในท้องมันเลย อืม อืม เอา สามสั้นคือเก่า อืม โอ้สุดยอดพี่น้องโดนๆกินให้หนึ่งได้นี่บ่ได้กินตลอด เอาขอจัดคำสุดท้ายพี่น้องเอ้ย <coughs> อิ่มละกินบ่เบิดดอก เอาเด้อคำสุดท้ายเลยพี่น้องเอาจะได้ขออำลาพระเจ้ากับพี่น้องอิ่มละไหวละอันนี้ก็มากินให้พี่ให้น้องเบิ่งสิเด้อขอโทษขออภัยน้ำคนที่บ่กินดิบเด้อเอาไปก่อนพี่น้องไว้พบกันใหม่คลิปหน้า